40 30 40 2 52
ตอนนี้บริษัท SteelMetal นะคะกำลังจะเอาตะแกรง walkway XS-43 ไปเข้าชุบให้เพิ่มนะคะ ในส่วนตรงนี้
นั่งเลย ไปเลย
รับสั่งผลิตงานตามแบบเหล็กนะคะ งานแฟบ งานตามแบบงาน CO2 งานเชื่อม งานอาร์กอน ติดต่อได้เลยค่ะ SteelMetal กำลังขนมาเรื่อยๆนะคะ